วันนี้วันปิยมหาราชหรือวันที่ 23 ตุลาคมพุทธศักราช 2565 ครับ นี่คือภาพบรรยากาศของ วันช่วงหยุดยาว 3 วัน เมื่อคืนนี้ฝนก็เทกระหน่ำมาครับในเขตปริมณฑลและกรุงเทพพระมหานคร ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆฝนเทลงมาเพิ่งจะมาหยุดเอาช่วงเช้านี่แหละครับเช้าของวันปิยมหาราช ฝนเพิ่งจะหยุดเมื่อประมาณ 4 นาฬิกากว่าหรือตี 4 กว่านั่นเองครับ นี่คือภาพบรรยากาศ ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านไปชมภาพบรรยากาศ ฤดูหนาว แต่มีฝนตกมา ไปดูบรรยากาศยามเช้ากันครับ นี่คือแยกแคราย สมัยก่อนเรียกว่าแยกแครายลอลิงนะครับเดี๋ยวนี้กลายเป็นแยกแครายรอเรือ เลี้ยวขวาก็ไป งามวงวานครับ ไปออกพงเพชร ข้ามไปเขตกรุงเทพ เลี้ยวซ้ายไปก็ไปบางบัวทองบางใหญ่ ข้ามสะพานพระนั่งเกล้าเห็นไหมครับเลี้ยวซ้ายไป ข้ามสะพานพระนั่งเกล้าไปก็เป็นเขตของ บางบัวทองบางใหญ่ นี่คือภาพนี่คือแยกแครายครับสี่แยกแครายสมัยก่อนนี้ย้อนหลังไป30 กว่าปีที่แล้ว แยกแค รายนี้ยังเป็น3แยกอยู่ครับยังไม่ใช่สี่แยกเช่นปัจจุบันนี้ ถนนรัตนทิเบศร ที่จะมุ่งหน้าไปบางบัวทองบางใหญ่นั้นยังไม่มีครับ ปัจจุบันนี้ก็เส้นทางการจราจร สะดวกรวดเร็ว ข้างหน้าที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือถนนติวานนท์ครับ มี รถไฟลอยฟ้าสายสีม่วง วิ่งผ่านถนนติวานนท์ ไปออก บางซื่อนั่นแหละครับหมายปลายทาง บางซื่อบางใหญ่ เห็นไหมครับมองขึ้นไปนั่นคือ เส้นทางของรถไฟลอยฟ้าสายสีม่วง มุ่งหน้าจากบางใหญ่สู่บางซื่อครับ วันนี้ผมก็มาเก็บภาพบรรยากาศวันหยุด ในวันพระปิยมหาราช หรือวันเสด็จพ่อพระปิยมหาราชว่าบรรยากาศในเขตปริมณฑล และเขตกรุงเทพนั้น จะเป็นเช่นไรกันบ้าง ออกมายามเช้าเช่นนี้เวลาประมาณ 6 นาฬิกากว่าหรือ 6 โมงเช้ากว่า รถกลับเยอะครับ ซึ่งปกติแล้ววันอาทิตย์นั้นรถแทบจะไม่มีเลย วันนี้ แปลกๆรถเยอะ ก็อย่างเช่นอากาศนะครับ ฝนก็ตกมาเทกันหน่ำมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ก็แปลกไหมล่ะครับ ฤดูหนาว <laughs> ฤดูหนาวแต่ฝนตกครับ <laughs> บรรยากาศเริ่มจะเพี้ยนไปแล้ว นี่คือสะพานแยก ติวานนท์หรือสมัยก่อนนี้เรียกว่าแยกสามแยกนนท์ครับ ปัจจุบันนี้กลายเป็นสี่แยกเรียบร้อยมุ่งหน้านุ่นไปก็ เป็นถนนนครอินทร์ สามารถทะลุออกถนนกาญจนาภิเษกกันได้ เลี้ยวซ้ายไป เส้น สมุทรสาครเลี้ยวขวาไปสุพรรณได้สุดทางของ เส้นนครอินทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย แยกพระราม 5เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่เขตกรุงเทพพระมหานครกันต่อไป เห็นไหมครับ จะใช้เส้นถนนพิบูลสงคราม ผ่าน โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม โรงเรียนนี้ผมก็เป็นศิษย์เก่าอยู่ครับ ผ่านโรงเรียนสตรีนนท์ แล้วก็ผ่าน มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้า พระนครเหนือ แวะปั๊มเติมน้ำมันก่อนครับ รถก็ต้องใช้พลังงานเช่นกัน เหมือนกับมนุษย์นั่นแหละครับต้องใช้พลังงานในการเดินทาง แวะเติมน้ำมันก่อนครับเพื่อจะมุ่งหน้ากันต่อไป ปั๊มนี้ก็อยู่ในเขต อำเภอเมืองจังหวัดนนท์นั่นเองครับอยู่บนถนนพิบูลสงคราม แต่นี้น้ำมันก็ราคาประมาณ 34-35 บาทแล้วครับต่อลิตร E20 ก็ 34.59 นะครับราคาวันนี้ จะขึ้น 35 อยู่แล้ว จากเมื่อก่อนราคาไม่กี่บาทนะครับ มันเป็นตาม เวลาระยะเวลานั่นเองครับ มุ่งหน้ากันต่อไปครับ นี่คือถนนพิบูลสงคราม สุดถนนวิบูลย์สงครามก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนวงสว่าง ก็ต้องผ่าน สะพานพระราม7ครับสมัยก่อนนี้ตรงสะพานพระราม7ยังไม่มีครับ จะเป็นสะพานพระราม6ในสมัยก่อนนี้ย้อนหลังไป หลายสิบปีครับ ขวามือนี้ก็เป็น โรงเรียนวัดเขมาภิรตารามครับนี่แหละครับ มีวัดเขมาอยู่ทางขวามือเห็นไหมครับแล้วก็โรงเรียนสตรีนนทบุรี เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานข้ามคลองข้างหน้านี่แหละครับ ก็จะเข้าเขตกรุงเทพพระมหานครแล้ว เพียงแค่ข้ามสะพาน เล็กๆ เห็นไหมครับเดินทางโดยสวัสดิภาพ นี่เขตนนท์นี่ข้ามสะพานแล้วครับ กลายเป็นเขตกรุงเทพแล้วตอนนี้ บรรยากาศยามเช้าของวันพระปิยมหาราช รู้สึกว่าวันนี้รถจะเยอะนะครับ เยอะกว่าวันปกติของวันอาทิตย์ปกติแล้ววันอาทิตย์จะเงียบสงบมาก บนถนนหนทางจะแทบไม่มีรถเลย วันนี้ก็คงจะเป็นวันพิเศษนะครับ หลายท่านอาจจะมุ่งหน้าสู่ พระบรมรูปทรงม้าของ พระปิยมหาราช เพื่อไปกราบนมัสการกันนั่นแหละครับ นี่ครับโรงเรียน พระจอมเกล้า พระราม7พระนครเหนือนั่นแหละครับ เลี้ยวซ้ายไปสุวรรณภูมิได้ครับไปขึ้นทางด่วนที่ ถนนวงสว่าง โอ้ฝนตกน้ำตรงนี้น่าจะขึ้นมาอีกครับ ทางใต้สะพานพระราม7เนี่ย เวลาฝนตกยามเช้าๆก็จะมีน้ำหนุน ขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะทางขวามือของท่านก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแหละครับ บางครั้งผมผ่านเส้นนี้ก็จะมีน้ำท่วมขังอยู่บนบริเวณผิวการจราจรริมซ้ายสุดนะครับ วันนี้น้ำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ นี่ทางด่วนครับ เลี้ยวซ้ายก็ขึ้นทางด่วนแล้วครับ มุ่งหน้าสู่ เส้นทางหลายเส้นทาง เห็นไหมครับ เลี้ยวซ้ายไปจตุจักรไปแจ้งวัฒนะได้นี่แหละครับ ทางด่วน ที่ท่านเห็นอยู่นี้นั่นคือสะพานพระราม7ครับ สะพานพระราม 7นี้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับจากฝั่งถนนจรัญสนิทวงศ์ ข้ามไปถนน วงสว่างนั่นเอง ถนนวงสว่างก็จะเชื่อมต่อถึงกับถนนรัชดาภิเษก เดี๋ยวเรา ลงสะพานพระราม 7แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายครับ เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่เขตของจังหวัดนนทบุรี นี่คือภาพบรรยากาศของวันพระปิยมหาราช ยามเช้าตรู่ 6 นาฬิกากว่าหรือ 6 โมงเช้ากว่านั่นเองครับ ภาพบรรยากาศ วันนี้ รถเยอะกว่าปกติครับของวันอาทิตย์ ปกติแล้ววันอาทิตย์รถจะไม่มีแทบจะไม่มีเลยครับนับคันกันได้เลย แต่วันนี้รถเยอะเห็นไหมครับ ยามเช้าจะมีน้ำ ขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยามา ท่วมพื้นผิวถนนหรือผิวการจราจร วันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองครับ ช่วงเช้าอีกสายน้ำพวกนี้ก็จะยุบลงไปเมื่อคืนมีฝนตกมาด้วยครับ ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่า ฝนตกลงมาหน้าหนาวฤดูหนาว ขวามือก็จะเป็น มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนั่นเองครับเห็นไหมครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ อันนี้เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ จังหวัดนนทบุรีครับ ตอนนี้ยังอยู่ในเขตของกรุงเทพกันอยู่ครับเดี๋ยวเราจะข้ามสะพาน ที่เมื่อสักครู่นี้เราข้ามมา จากฝั่งนนท์มาฝั่งกรุงเทพเดี๋ยว เราจะข้ามจากฝั่งกรุงเทพไปฝั่งจังหวัดนนท์กันบ้างครับ มองออกไปไกลๆเห็นป้ายแล้วครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนนทบุรี นั่นแหละครับเราต้องข้ามสะพาน ข้ามคลองเล็กๆนี้ก่อน พอข้ามสะพานนี่เห็นไหมครับข้ามมาแล้วก็จะเป็นเขตจังหวัดนนทบุรีครับ เข้าสู่เขตจังหวัดนนทบุรีในเขตอำเภอเมือง แถวนี้ก็จะเป็นตำบลสวนใหญ่ครับอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนสตรีนนท์ เลยมันหน่อยก็จะเป็นวัดเขมาภิรตาราม เลยมาอีกนิดนึงก็จะเป็น โรงเรียนวัดเขมาภิรตารามนั่นเองครับ เห็นไหมครับโรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม นี่แหละครับ บรรยากาศยามเช้า คลิปนี้ผมก็ ออกมาเก็บภาพของวันพระปิยมหาราช หรือวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 มาให้พวกเราได้รับชมรับฟังกัน ในวันหยุดยาว 3 วัน ในเขต จังหวัด ปริมณฑลนั่นก็คือจังหวัดนนท์และกรุงเทพมหานครครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ